เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ณ ชุมชนอาวุโสแห่งหนึ่งในลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา ชายสูงอายุกำลังรออยู่นอกบ้าน อากาศของลอสแองเจลิสในเดือนสิงหาคมยังร้อนจัด ซึ่งทำให้ตัวของชายคนนั้นเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ ชายคนนั้นพยายามดันประตูไป แต่ไม่คิดว่าประตูจะไม่ได้ล็อก เขาจึงเดินเข้าไป ทันใดนั้น เขาก็พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่บนโซฟาข้างประตู ก่อนที่ผู้ชายจะตรวจสอบว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร หล่อนก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านและร้องไห้อย่างเศร้าสร้อย ไม่นานโศกนาฏกรรมครั้งนี้ก็ทำให้ตำรวจท้องที่พากันแตกตื่น ตำรวจได้ส่งกองกำลังตำรวจจำนวนมากเข้าปิดกั้นบริเวณโดยรอบ และจับกุมชายคนนั้นพร้อมกัน ความจริงของคดีเป็นอย่างไร ในตอนนั้นเผิงเจิงจีเป็นเจ้าของอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดของไต้หวันประเทศจีน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เผิงเจิงจีเพราะเขาต้องการหารือเกี่ยวกับธุรกิจจึงมาชิงเต่ามณฑลซานตง จากนั้นจึงเช็คอินที่โรงแรมขนาดใหญ่ชื่อดังแห่งหนึ่ง ในเวลาว่าง เผิงเจิงจีชอบคุยกับผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงแรมจี้หลานปิง จี้หลานปิง เกิดเมื่อเดือนตุลาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นชาวเมืองชิงเต่ามณฑลซานตง เนื่องจากเขาได้รับการศึกษาระดับสูง เขาจึงสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องมาก ในการพูดคุยกับเผิงเจิงจี้ตามปกติ เขาจึงเป็นคนรอบรู้มาก นอกจากนี้จี้หลานปิงยังชอบการออกกำลังกาย ดังนั้นรูปร่างของเขาจึงดีมาก และในไม่ช้าก็คุ้นเคยกับเผิงเจิงจี เผิงเจิงจีค่อยๆพบว่าเขาดูเหมือนจะชอบผู้หญิงของมณฑลซานตงคนนี้ แต่เมื่อเขาคิดว่าจะแต่งงานแล้ว เผิงเจิงจีก็ระงับความปรารถนาของเขาไว้ชั่วคราว หลังจากการเจรจาธุรกิจเสร็จสิ้น เผิงเจิงจีก็พร้อมที่จะกลับไปไต้หวัน หลังจากที่เผิงเจิงจีกลับมาที่ไต้หวันแล้ว เขาก็หยุดความปรารถนาที่อยู่ในใจไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เผิงเจิงจีได้ติดต่อกับจี้หลานปิงอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป ภรรยาของเขา หลินหลีหยุน ก็ต้องตกใจกับการเรียกเก็บเงินนั้น หลินหลีหยุนประหลาดใจที่พบว่าค่าโทรศัพท์ที่บ้านเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ดังนั้น หลินหลีหยุนจึงไปพบแผนกสื่อสารในไต้หวันเพื่อสอบถามเรื่องนี้ และอีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบว่าเป็นเพราะบ้านของคุณโทรไปชิงเต่าหลายครั้ง และบ่อยครั้งมาก ในเวลานี้ หลินหลีหยุนเริ่มสงสัยสามีของเธอ เธอสงสัยว่าสามีของเธอไม่ได้คุยเรื่องธุรกิจ แต่กำลังคุยกับคนรักของเขา ดังนั้นหลินหลีหยุนจึงถามอีกฝ่ายเพื่อขอหมายเลขโทรศัพท์ที่ชิงเต่า หลังจากวางสาย หลินหลีหยุนก็เงียบไป หลินหลีหยุนเดินตรงไปหาสามีของเธอและเริ่มถามสามีของเธอกำลังเลี้ยงคู่รักอยู่ข้างนอกหรือไม่ กำลังมองหาชู้หรือเปล่า ในตอนแรกเผิงเจิงจีไม่ยอมรับ จนกระทั่งหลินหลีหยุนหยิบบิลโทรศัพท์ออกมา เผิงเจิงจีสารภาพว่าเขารู้จักผู้หญิงที่ชิงเต่าและตกหลุมรักเธอ คำพูดของเผิงเจิงจีทำให้หลินหลีหยุนรู้สึกโกรธเคืองมาก แต่ในใจเธอก็หมดหนทาง แม้ว่าเธอจะโกรธและทำอะไรไม่ได้ แต่หลินหลีหยุนไม่ได้ยอมแพ้ เช่นนั้นเพราะรากฐานของการแต่งงานของหลินหลีหยุนและเผิงเจิงจียังคงมีความพยายามร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ได้สร้างความมั่งคั่งและกลายเป็นหัวหน้าของบริษัทอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวัน หลินหลีหยุนขอให้เผิงเจิงจีเลิกกับจี้หลานปิงทันทีเมื่อเผชิญกับความแข็งแกร่งของภรรยาของเขา เผิงเจิงจีก็ถูกบังคับให้ยอมรับคำขอนี้โดยสัญญาว่าเขาจะไม่ติดต่อหาจี้หลานปิงอีกในอนาคต แต่ความเป็นจริงแล้ว เรื่องเป็นแบบนี้จริง ๆ หรือ ไม่นาน เผิงเจิงจีก็ออกจากไต้หวันอีกครั้ง โดยอ้างว่าจะไปชิงเต่าเพื่อหารือเกี่ยวกับธุรกิจ และหลินหลีหยุนก็ทราบชัดเจนมากเกี่ยวกับเหตุผลที่แท้จริงที่เผิงเจิงจีตรงไปที่โรงแรมไดนาสตี้และพบกับจี้หลานปิงอีกครั้ง มีการติดต่อกันและทั้งสองฝ่ายก็สร้างความสัมพันธ์แบบคู่รัก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เผิงเจิงจีและจี้หลานปิงไม่คาดคิดก็คือ หลินหลีหยุนภรรยาของเขาติดตามมาที่ไดนาสตี้โฮเทลอย่างใกล้ชิด ทั้งสองคนที่ทำตัวสนิทสนมกันในโรงแรมถูกหลินหลีหยุนจับได้โดยทันที วันนั้นมีปัญหามากมาย หลินหลีหยุนเรียกจี้หลานปิงว่าเป็นผู้หญิงชู้ หลังจากรอหลินหลีหยุนเหนื่อยกับการด่าแล้ว เขาก็ดึงเผิงเจิงจีและออกจากโรงแรมไป ทิ้งให้จี้หลานปิงอยู่คนเดียว เผิงเจิงจีซื่อสัตย์มาเป็นเวลานาน แต่หลินหลีหยุนและเลยจุดหนึ่งนั่นคือ ยิ่งกดดันเขาหนักขึ้น การบีบตัวกลับยิ่งแข็งแกร่ง ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นี้ เผิงเจิงจีกลับมาติดต่อกับจี้หลานปิงอีกครั้ง และคราวนี้การกระทำของเผิงเจิงจีถูกเปิดเผยต่อสาธารณะมากขึ้น และหลินหลีหยุนทราบการกระทำของเผิงเจิงจีอย่างรวดเร็ว แต่ในเวลานี้หลินหลีหยุนก็เข้าใจแล้วว่าหัวใจของสามีไม่อยู่กับเธอแล้ว ด้วยเหตุนี้หลินหลีหยุนจึงรู้สึกเสียใจเป็นเวลานาน แต่เพื่อประโยชน์ของลูก หลินหลีหยุนเลือกที่จะยอมรับ เมื่อเผิงเจิงจีและจี้หลานปิงกลับมาติดต่อกันอีกครั้ง พฤติกรรมของพวกเขาก็กลายเป็นที่เปิดเผยมากขึ้น ต่อมาจี้หลานปิงได้ลาออกจากเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงแรมด้วย เหตุผลก็คือเผิงเจิงจีหวังว่าเธอจะมาเซี่ยงไฮ้ได้ และสัญญาว่าจี้หลานปิงจะทำหน้าที่เป็นผู้จัดการสาขาของบริษัทที่เธอเปิดในเซี่ยงไฮ้ได้ แต่จริงๆแล้ว นี่เป็นเพียงข้อแก้ตัว เพราะจี้หลานปิงไม่ได้เปิดสาขาย่อย แต่ทำไปก็เพื่อไปอยู่กับเผิงเจิงจีทั้งวัน ในทางกลับกัน ความโกรธของหลินหลีหยุนถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งหลังจากได้รู้ว่าเผิงเจิงจีและจี้หลานปิง มีพฤติกรรมที่มากเกินไปมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเธอจึงไปเจอเผิงเจิงจีอีกครั้งและทะเลาะกับเขา การทะเลาะกันในครั้งนี้ไม่ค่อยดีนะ เพราะหลังจากทะเลาะกันเผิงเจิงจีก็ไปเซี่ยงไฮ้อีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา ความขัดแย้งระหว่างทั้งสองก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และมักจะมีความขัดแย้งที่รุนแรงในเรื่องเล็กน้อย ตามคำกล่าวของลินหลีหยิน เมื่อสามีของเธอเผิงเจิงจีกลับมาหาเขา ที่บ้านในไต้หวัน เขาเจอเสื้อที่มีลิปสติกของจี้หลันปิงในกระเป๋าถือขึ้นเครื่อง ซึ่งทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันอีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของคู่รักระหว่างเผิงเจิงจีและจี้หลานปิงก็เป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาเซี่ยงไฮ้พนักงานของสาขาทราบถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างคนทั้งสาม เบื้องหลังคนงานเริ่มคุยกันว่าเผิงเจิงจีจะหย่ากับหลินหลีหยินไม่ช้าก็เร็ว ซึ่งทำให้หลินหลีหยินรู้สึกไม่มั่นคงเกี่ยวกับสถานะของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นหลินหลีหยินจึงกลับมาที่เซี่ยงไฮ้อีกครั้ง แต่การเดินทางไปเซี่ยงไฮ้ครั้งนี้กลับกลายเป็นการสาธิต แต่สิ่งที่หลินหลีหยินคิดไม่ถึงก็คือ ถึงแม้เธอจะมาที่เซี่ยงไฮ้แต่ผลของการสาธิตก็ไม่ชัดเจนนัก เหตุผลก็คือ จี้หลานปิงกำลังตั้งครรภ์ข่าวเรื่องการตั้งครรภ์ของจี้หลานปิงทำให้หลินหลีหยินตกใจมาก แต่ตอนนี้สายเกินไปแล้วเพราะเผิงเจิงจีได้เตรียมตัวล่วงหน้าไปก้าวหน้าหนึ่งก้าวโดยส่งให้จี้หลานปิงไปยังสหรัฐอเมริกา หลินหลีหยินและเผิงเจิงจีทะเลาะกันใหญ่โตอีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน หลินหลีหยินยังคงอยู่ในบ้านของเผิงเจิงจี และพบว่าเสื้อผ้าที่เป็นของจี้หลานปิงจำนวนมาก และราคาก็สูงมากด้วย เมื่อเผชิญกับพฤติกรรมของเผิงเจิงจี ในที่สุดหลินหลีหยินก็เลือกที่จะอดทนและกลับไปไต้หวันเพียงลำพัง และจี้หลานปิงก็ให้กำเนิดลูกชายให้กับเผิงเจิงจี ในช่วงนี้ เผิงเจิงจีมีความสุขมากที่มีลูกชายในวัยชรา จึงตั้งชื่อลูกชายว่า จี้ฉีเหวย แต่เด็กยังคงใช้นามสกุลของแม่ และชื่อเต็มของเขาคือ จี้ฉีเหวย ต่อมาเขาซื้อบ้านให้จี้หลานปิงสองแม่ลูกในลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา และจ้างพี่เลี้ยงส่วนตัวเพื่อดูแลชีวิตประจำวันของทั้งสอง เผิงเจิงจีเองก็มาที่นี่เพื่อพบกับแม่และลูกชายของจี้หลานปิงบ่อยครั้ง ในเรื่องนี้เผิงเจิงจีและหลินหลีหยินได้แยกทางกันเพราะในระยะต่อมา เมื่อจี้หลานปิงกลับบ้านเพื่อพักฟื้น เผิงเจิงจีก็อาศัยอยู่ในบ้านที่เขาซื้อให้กับจี้หลานปิง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการห่างกันของสามี แม้ว่าหลินหลีหยินจะไม่ยินยอมก็ตาม แต่ไม่มีทางอื่น เมื่อเห็นว่าสามีของเธอพักอยู่ในสหรัฐอเมริกา และไม่เต็มใจที่จะกลับมา ภรรยาของเขาหลินหลีหยินก็บินไปที่สหรัฐอเมริกาด้วยข้อแก้ตัว แต่สิ่งนี้ทำให้หลินหลีหยินรู้สึกโศกเศร้าและเกิดความโกรธมากขึ้น เนื่องจากหลินหลีหยินพบว่าอสังหาริมทรัพย์ที่สามีของเธอซื้อให้จี้หลานปิง อยู่ห่างจากที่เธออาศัยอยู่เพียง ห้า กิโลเมตร ทุกวันหลินหลีหยินจะได้เห็นสามีของเธอพาจี้หลานปิงและลูกชายของเธอออกไปเดินเล่นราวกับว่าพวกเขาเป็นครอบครัวกัน ด้วยความเกลียดชังต่อสามีและความเกลียดชังต่อจี้หลานปิง แม่ลูกชายนั้นหลินหลีหยิน จึงไม่สามารถระงับความโกรธในใจของเธอได้อีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจหุนหันพลันแล่น เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อากาศในลอสแองเจลิสยังค่อนข้างร้อนอยู่ เผิงจิงจีเพิ่งทำงานเสร็จข้างนอกและบินไปสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง พร้อมที่จะไปหาจี้หลานปิง อย่างไรก็ตาม เมื่อเผิงจิงจีฝ่าความร้อนระอุและมาถึงชุมชนที่จี้หลานปิงอาศัยอยู่ เขาพบว่าไม่มีใครมาเปิดประตู แต่เผิงจิงจีก็ไม่มีกุญแจบ้าน ดังนั้นเผิงจิงจีจึงต้องไปที่สำนักงานรักษาความปลอดภัย ขอความช่วยเหลือจากรปภ เผิงจึงจีแจ้งว่าเป็นสามีของเจ้าของบ้าน แต่เข้าไม่ได้ เพราะไม่มีกุญแจ จึงถามรปภว่าสามารถเปิดประตูให้เขาได้ไหม อย่างไรก็ตาม หลังจากตรวจสอบข้อมูลการเยี่ยมชมชุมชนแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพบว่าข้อมูลของเผิงจึงจีไม่ได้ลงทะเบียนไว้ ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธ ด้วยความสิ้นหวัง เผิงจึงจีต้องจดบันทึกฝากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไว้ว่า หลานปิง ฉันมาถึงแล้ว และถ้าเห็นจดหมายนั้นให้มาหาฉันที่ประตูรปภ แล้วเขาก็วางโน้ตนั้นไว้ใต้รอยแตกของประตู หลังจากนั้นเผิงจึงจีไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยเพื่อพักผ่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไป จี้หลานปิงก็ไม่ปรากฏตัวจนถึงตอนบ่าย ซึ่งทำให้เผิงจึงจีรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย จึงออกจากห้องรักษาความปลอดภัยและเดินไปที่บ้านของจี้หลานปิง แต่รอจนกระทั่งเมื่อมาถึงบ้านก็พบว่าบันทึกของเขายังคงอยู่ที่เดิม สิ่งนี้ทำให้เผิงจึงจีกังวลและหงุดหงิดมาก ว่าที่แท้แล้ว จี้หลานปิงไปไหน ไม่มีทางเลือก เผิงจึงจีจึงนั่งอยู่บนขั้นบันไดที่ประตูเพื่อรอให้จี้หลานปิงกลับบ้าน แต่ถึงฟ้าเริ่มมืดแล้ว แต่จี้หลานปิงก็ยังไม่กลับบ้าน ดังนั้นเผิงจึงจีจึงลุกขึ้นจากบันไดและมาที่ประตูอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นเผิงเจิงจีบังเอิญไปแตะประตู จากนั้นเผิงจึงจีก็พบว่าประตูไม่ได้ล็อก ดังนั้นเผิงจึงจีจึงผลักมันเปิดและเดินเข้าไปข้างใน เมื่อเผิงเจิงจีเปิดไฟแล้วเห็นฉากตรงหน้าเขาตกใจมาก จี้หลานปิงเสียชีวิตบนโซฟาในห้องนั่งเล่น และเผิงเจิงจีก็รีบออกจากบ้านไปเคาะประตูเพื่อนบ้าน และขอให้เพื่อนบ้านโทรหาตำรวจให้ ไม่นานตำรวจลอสแองเจลิสก็มาถึงที่เกิดเหตุ แพทย์นิติเวชที่มาด้วยเดินเข้ามาที่เกิดเหตุ ภายหลังจากการสอบสวนของแพทย์นิติเวช เหตุโศกนาฏกรรมนี้ทำให้ตำรวจในที่เกิดเหตุล้วนมีอารมณ์โกรธจัดอย่างมาก ต่อมา ตำรวจอำนวยความสะดวกในการสอบสวนที่เกี่ยวกับเผิงเจิงจี เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่เกิดเหตุพบข้อความที่เผิงเจิงจีทิ้งไว้ ดังนั้นพวกเขาจึงถามว่าใครคือเผิงเจิงจี มีความสัมพันธ์อย่างไรกับเหยื่อ ทำไมมันถึงอยู่ที่นี่ และเผิงเจิงจีก็ตอบคำถามของตำรวจทีละคน ภายใต้การสอบสวนของตำรวจ เผิงเจิงจีไม่ได้ปิดบังความจริงที่ว่าเขาดูแลจี้หลานปิง เพราะเผิงเจิงจีก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่สามารถปกปิดได้ และตำรวจก็อยู่ด้วย ณ เวลานี้ตามข้อมูลติดต่อของเผิงเจิงจี เขาได้ติดต่อสถานทูตจีนในท้องที่ เพื่อรายงานกรณีนี้โดยหวังว่าสถานทูตจะติดต่อครอบครัวของจี้หลานปิงในประเทศจีนได้ ในเวลาเดียวกัน เผิงเจิงจียังบอกด้วยว่า เขาเต็มใจที่จะแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับครอบครัวของจี้หลานปิง เพื่อเดินทางมาที่สหรัฐอเมริกา ในไม่ช้า พ่อแม่และพี่สาวของจี้หลานปิงก็มาถึงลอสแอนเจลิส พวกเขาจึงถามเผิงเจิงจีว่า เขาได้พบกับลูกสาวของเขา จี้หลานปิงได้อย่างไร คุณพาจี้หลานปิงไปอเมริกาเมื่อไหร่ เมื่อได้ยินคำถามของชายชรา เผิงเจิงจีก็ตอบคำถามและในท้ายที่สุด เผิงเจิงจีก็เสนอให้จัดการงานศพของจี้หลานปิงก่อน และเขายินดีที่จะแบกรับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แต่ท่าทีที่รีบร้อนแบบนี้ทำให้ชายชราโกรธเคืองมาก ลูกสาวของเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน และเขาก็รีบให้จัดงานศพและเผาศพอย่างรวดเร็ว โดยยังไม่ได้รู้ว่าใครเป็นคนฆ่า ดังนั้นชายชราจึงปฏิเสธข้อเสนอของเผิงเจิงจีทันที และในขณะเดียวกันก็ชี้ไปที่เผิงเจิงจี และว่าเขาโดยคิดว่ามันเป็นทัศนคติที่ไม่มีความรับผิดชอบอย่างยิ่ง จากนั้นเผิงเจิงจีก็ออกจากสถานีตำรวจ เพราะตอนแรกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคดีนี้ สถานีตำรวจไม่มีสิทธิ์คุมขังต่อ และทนายที่เผิงเจิงจีจ้างก็มาด้วย ด้วยความช่วยเหลือของทนายความ เผิงเจิงจีได้เดินออกจากสถานีตำรวจในวันรุ่งขึ้น แต่ตำรวจยังคงสงสัยในตัวเขาอย่างมาก เพื่อจะคลี่คลายคดีโดยเร็วที่สุด ตำรวจจึงเริ่มสอบสวนชาวบ้านที่อยู่ห่างออกไป สาม กิโลเมตร จากที่อยู่อาศัยละแวกเดียวกับจี้หลานปิง และสอบถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเผิงเจิงจีและจี้หลานปิงว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นตำรวจจึงหาเบาะแสได้ง่าย นั่นคือหลิงลียิน ภรรยาเดิมของเผิงเจิงจีมาที่ลอสแองเจลิสเร็วกว่าเผิงเจิงจีสามวัน และที่พักอยู่ห่างจากบ้านของจี้หลานปิงเพียง ห้า กิโลเมตร เมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างทั้งสามคน ตอนแรกตำรวจคิดว่ามันอาจเป็นการแก้แค้นของหลินลียิน ดังนั้นเขาจึงมาหาหลินลียินเพื่อสอบถามข้อมูล แต่เหตุผลไม่ชัดเจนเพราะหลินลียินไม่ได้พูดอะไรมากตั้งแต่ต้นจนจบ และเผิงเจิงจีดูเหมือนจะไม่เชื่อว่าหลินลียินเป็นฆาตกร จากนั้นด้วยความช่วยเหลือจากของทนายความ หลินลียินก็จากไปที่สถานีตำรวจ แบบนี้คดีจึงไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ แต่ก็มีข่าวดีแจ้งมา เมื่อแพทย์นิติเวชตรวจสอบที่เกิดเหตุและร่างกายของจี้หลานปิงอย่างละเอียด แพทย์นิติเวชพบว่ามีน้ำลายอยู่ที่แขนซ้ายของจี้หลานปิงที่เสียชีวิต ดังนั้นแพทย์นิติเวชจึงสกัด ดี เอ็น เอ ในน้ำลาย ต่อมาเมื่อเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของลินลียิน พบว่าทั้งสองทับซ้อนกัน ดังนั้นตำรวจจึงตัดสินว่าฆาตกรคือหลินลียิน อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ เพิ่งจะถูกนำมาใช้ในการสืบสวนคดีอาญาในขณะนั้น และระบบกฎหมายในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างพิเศษ เจ้าหน้าที่หลายคนไม่เชื่อสิ่งที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของ ดี เอ็น เอ ตำรวจยังได้ให้ข้อมูลจำนวนมาก แต่ถึงกระนั้น ในระหว่างการพิจารณาคดีในศาลครั้งแรก เจ้าหน้าที่สองคนยังคงยืนยันว่าหลักฐานไม่น่าเชื่อถือ และหลินลียินเป็นผู้บริสุทธิ์ ในทางกลับกัน เผิงเจิงจียังจ้างทีมทนายความมืออาชีพเพื่อปกป้องหลินลียิน หลังจากการไต่สวนครั้งแรก ตำรวจลอสแองเจลิสได้ยื่นฟ้องครั้งที่สองอย่างรวดเร็ว คราวนี้ พวกเขายื่นเทปต่อศาล เนื้อหาในเทปเป็นบทสนทนาระหว่างเผิงเจิงจีและหลินลียิน ซึ่งถูกตำรวจแอบติดตั้งไว้ ในเนื้อหาบทสนทนา หลินลีหยินรู้ว่าตัวเองเป็นผู้กระทำความผิด คราวนี้ศาลพิพากษาให้หลินลีหยินเป็นฆาตกร ตามหลักฐานนี้ และตัดสินให้หลินลีหยินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการประกันตัว อย่างไรก็ตาม หลินลีหยินกลับไปอุทธรณ์ในศาล และด้วยความช่วยเหลือจากสามีของเธอ ได้จ้างทนายความที่มีประสบการณ์มาปกป้องตัวเอง ทนายความแนะนำว่าตำรวจใช้การดักฟังเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน พฤติกรรมนี้ละเมิดรัฐธรรมนูญ ดังนั้นหลักฐานไม่เป็นที่ยอมรับ ในที่สุดศาลก็ยอมรับข้อโต้แย้งนี้และพิพากษาให้หลินลีหยินเป็นผู้บริสุทธิ์ ภายหลังการพิจารณาคดีครั้งที่สองสิ้นสุดลง ตำรวจลอสแอนเจลิสได้ยื่นฟ้องคดีครั้งที่สามต่อศาล คราวนี้เผิงจงจีเชิญนักสืบชาวจีน ชื่อดัง หลี่ชางหยูให้ความช่วยเหลือในการสืบสวนคดีอาญาแก่เขา ด้วยความช่วยเหลือของหลี่ชางหยูทนายความของหลินลีหยินพลิกคดีได้สำเร็จ กรณีหลักฐานจากตำรวจลอสแองเจลิสชี้ให้เห็นว่าหลินลีหยินไม่สามารถก่ออาชญากรรมได้เพียงลำพัง และเชื่อว่าควรมีบุคคลเกี่ยวข้องกับหลินลีหยิน จากนั้นตำรวจก็เตรียมฟ้องคดีที่สี่ แต่คราวนี้หลินลีหยินบอกว่าเขายินดีที่จะสารภาพ ในที่สุดหลินลีหยินก็ยอมรับข้อกล่าวหา ศาลก็ยอมรับมุมมองนี้และในที่สุดก็ตัดสินให้หลินลีหยินจำคุกถึง สิบเอ็ด ปี อย่างไรก็ตาม เนื่องจากหลินลีหยินได้ให้การรับสารภาพ จึงได้รับลดโทษจำคุก เจ็ด ปี และหลินลีหยินก็ได้รับทัณฑ์บน ตั้งแต่นั้นมา คดีฆาตกรรมที่สั่นคลอนไต้หวันและชุมชนชาวจีนในสหรัฐอเมริกาจะได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่ผลสะท้อนจากคดีนี้ยังไม่คลี่คลาย และมีสองข้อวิจารณ์ ฝ่ายไต้หวันเชื่อว่า จี้หลานปิงเป็นเมียน้อยทำลายครอบครัวของคนอื่น และสมควรตาย ชุมชนชาวจีนอเมริกันเชื่อว่า แม้จี้หลานจริงจะผิด และหลินลียินก็โหดร้ายเกินไปต่อการกระทำในครั้งนี้ เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้